สวัสดีครับทุกคนวันนี้ยินดีพาทุกคนมานี่เลยครับผม นั่นคืองานฉาดเฟสติวัล นุ้ย-เพียรเวียนมาบรรจบให้พบกัน สำหรับงานนี้จัดบริเวณ คลองนุ้ยนะครับผมแล้วก็ ตลาดเพียนนะครับผมสำหรับคลองนุ้ยแล้วก็ตลาดเพียนคู่กับตลาดพัทลุงมาอย่างยาวนานครับผม นี่นะครับผมภายในงานมี การเขียนฝาผนังฝากำแพงของเด็กๆนะครับผม นี่ครับใครมีความในใจอะไรเขียนกันได้เลยนะครับ นี่ครับคนเข้ามาเขียนเยอะแยะครับผมนายอินดี้ขอวาดรูปสักรูปกันแล้วกันครับผม เพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้จังหวัดพัทลุงครับผม สำหรับงานนี้จัดตั้งแต่วันที่22ถึง24สิงหาคม 2568นะครับผม บอกเลยครับ ทีนี้ ริมตลาดจริงๆครับแต่ว่าบรรยากาศดีครับผม บอกเลยน่าเที่ยวน่าค้นหาน่า มา ซื้อของซื้อสินค้ากันครับผมนี่มีงานโชว์ศิลปะของเด็กๆเยอะแยะเลยครับผม บอกเลยครับผม มาแล้วไม่ผิดหวังครับสำหรับงานฉาดเฟสติวัลครับผม นี่ครับนี่คือปลาโลมาที่ จิตรกรหรือว่าศิลปินในจังหวัดพัทลุงนะครับผม มาเป็นสีมาเขียนสีนี่คือกระด้งนะครับผม นี่มีของกินให้เลือกเยอะแยะครับผม นี่ครับเห็นไหมมีเสื้อแม่ก้อยสีต่างๆครับผมตากเรียงรายเลยบอกเลยครับ หัวกล้องถ่ายรูปเยอะแยะครับผมมุมถ่ายรูปนี่คือเยอะจริงๆครับสำหรับงานนี้บอกเลยไฟแสงสีกำลังการครับผม ก็เสียดายนะครับคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายครับผมนายอินดี้มาคืนสุดท้ายนะครับผมบอกก่อนหน้านี้ฝนตกหนัก ไม่สามารถมาได้ครับผม นี่ครับมีของกินของใช้วันนี้คนเยอะนะครับผม เหมาะแก่การเที่ยวมากเลยครับผม นี่นะครับเป็น ริมคลองนุ้ยนะครับผมอยู่หลังตลาดสดพัทลุงนะครับผมอยู่เส้นหลังโคลีเทียมครับผม กับสำหรับใครที่เข้ามาชมกันแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผมแล้วก็ฝากเพจนายอินดี้ไว้ด้วยครับผมแล้วก็เข้ามาอุดหนุนกันได้นะครับผมนายอินดี้เปิดร้านอยู่หน้าโรงเรียนปัดร้อนนะครับผม มีน้ำชากาแฟ มีลูกชิ้นมีเฟรนช์ฟรายนักเก็ตให้ทานนะครับผม